กระแสข่าวตลอดทั้งวันนะคะกรณีที่ผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายที่ประเทศอินเดียที่หลบหนีออกจากเรือนจำประเทศอินเดียอาจจะหลบหนีเข้ามาบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกได้ปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่น่าจะเป็นความจริงโดยก่อนหน้านี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่ามีการขอความร่วมมือจากตำรวจสากลค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้รับการแจ้งเตือนจากตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลว่านายจักทาสิงห์ธาราผู้ต้องหาคนสำคัญที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหลบหนีออกจากเรือนจำอินเดียโดยตำรวจสากลระบุว่าอาจจะหลบหนีเข้ามาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงประสานเตือนทุกประเทศที่เกี่ยวข้องโดยเชื่อว่าพื้นที่ภาคใต้ของไทยอาจจะเป็นพื้นที่ทางผ่านในการหลบหนี พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกระบุว่าการตรวจสอบยังไม่พบว่าเข้ามาในประเทศไทยนะคะและกำชับให้เจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามอย่างระมัดระวัง
อะไรไหมครับ รับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวร้องทุกข์อะไรต่างๆแม้แต่ที่บกตมเองรู้สึกวันนี้ก็จะมีคนมายื่นนะครับเราก็จะประมวลสิ่งใดที่ได้รับทราบก็ให้ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็บางคนก็จะถามว่าส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่ ก็อยากจะเรียนว่าในขณะนี้เราก็ยังไม่ได้มี ฐานข่าวที่จะระบุว่าในส่วนของเรานั้นมันมีความเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับแต่ว่าในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอาจจะได้รับข่าวก็ ในส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ายังไงก็เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศเราอยู่แล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังครับ
นายจักทาซิงฮาวาราเป็นสมาชิกกลุ่มบับบาคาซาซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธคาลิสถานที่มีที่ตั้งอยู่ที่อินเดียรัฐบาลอินเดียระบุว่ากลุ่มบับบาคาซาเป็นกลุ่มก่อการร้าย นายฮาวาราเป็นนักต่อสู้อิสระเป็นชาวซิกนะคะเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุลอบสังหารมุขมนตรีรัฐปัญจาบ นายบินซิงตอนอายุ 15 ปีถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรมนักบวชชาวซิก
Khalsa International
แต่หลังจากนั้นได้รับการปล่อยตัวค่ะฮาวาร่ากลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งเมื่อ 10 ปีที่แล้วตอนที่หลบหนีจากเรือนจำที่บูเรลทั้งที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นโดยเขาหลบหนีพร้อมกับนักโทษอีก2คนใช้วิธีขุดอุโมงค์ใต้ดินลึก 90 ฟุตค่ะโดยใช้มือเปล่าเพื่อหนีออกจากคุกค่ะ สำหรับที่มาที่ไปของกระแสข่าวนี้และความเป็นไปได้ว่าเขาจะเข้ามาอยู่ที่ เมืองไทยหรือไม่นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ดิฉันจะสอบถามจากรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรค่ะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปณิธานคะ
ครับสวัสดีครับคุณณัฐาครับ
จากการตรวจสอบจนถึงขณะนี้พอจะยืนยันได้ไหมคะว่าตกลงเขาเข้ามาอยู่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะที่ภาคใต้ของไทยหรือเปล่าคะ
ยังครับขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงก็กำลังพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์ของบุคคลต้องสงสัยนะครับซึ่ง ในกรณีแบบนี้ซึ่งก็ไม่ใช่กรณีใหม่นะครับแต่ประเทศไทยเราต้องอาศัยเวลานะครับในการพิสูจน์อัตลักษณ์ของบุคคลซึ่งส่วนใหญ่จะมีหลายนะครับหลายชื่อนะครับแล้วก็ถือพาสปอร์ตหลายเล่มหลายของหลายประเทศนะครับแล้วก็อาจจะต้องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับคดีนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกติกาสากลนะครับแต่ขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงก็ได้รับการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปกติที่ประเทศไทยมี คนจำนวนมาก20กว่าล้านคนเดินทางเข้าออกอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็เท่าที่ผ่านมาเราก็สามารถตรวจพบแล้วก็จับกุมคนที่อยู่ในหมายจับหรือว่า เป็นกลุ่มคนที่อาจจะไม่ประสงค์ดีหรือว่ามีเครือข่ายนะครับได้อยู่เป็นระยะระยะแต่ในกรณีนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นที่น่ากังวลเท่าไหร่ครับ
นายจักทาสิงห์ธารานี้เป็นสมาชิกของกลุ่มบับบ้าคาซ่านะคะอาจารย์และความเป็นไปได้ที่เครือข่ายนี้จะขยายการก่อเหตุไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ที่ผ่านมามีการประเมินความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ปกติเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่ภาคใต้นะครับเรื่องพื้นที่ภาคใต้ที่มีเหตุการณ์ ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์นะครับในช่วงที่มีการเฝ้าระวังนะครับในกรณีนะครับที่มีเหตุการณ์หลายปีก่อนในกรณีตากใบนะครับแล้วก็ การดูแลของเจ้าหน้าที่ก็ทำได้ดีทำให้การ ก่อนะครับเหตุการณ์แบบฉาบฉวยในการเผานะครับ ยางก็ดีในการเผาโรงเรียนที่อาจจะเฝ้าระวังไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วจะต้องมีการปรับปรุงมาตรการเหล่านั้นก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อการร้ายสากลที่เดินทางไปมาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็เผอิญว่าอาจจะไปประจวบกับเรื่องของภาคใต้ก็มีการผูกโยงกันแต่กรณีนี้ทางการก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยอยู่เป็นระยะระยะนะครับกลุ่มที่เราเฝ้าระวังอยู่ก็มี หลายกลุ่มอยู่นะครับแล้วก็เฝ้าระวังควบคุมแล้วก็กดดันไม่ให้เข้าทำอะไรนะครับถ้าผิดจริงก็จะดำเนินการจับกุมอย่างเช่นนายฮัมบาลีนะครับที่ ทราบกันดีที่มาจากเครือข่ายเจมาอิสลามียารู้จักกันทั่วโลกหรือว่านายวิกเตอร์บูธนะครับที่เป็นพ่อค้าอาวุธกรณีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ในขณะเดียวกันการแจ้งเตือนเรื่องกลุ่ม ก่อการร้ายสากลหลายกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับและมีการจับกลุ่มก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระแสที่ทำให้เกิดข่าวนี้ในเมืองไทยแต่ว่าขณะนี้การเชื่อมโยงกันยังไม่ปรากฏชัดครับ
ค่ะอาจารย์คะทำไมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าประเทศไทยจะตกอยู่ในความเสี่ยงมากขึ้นนะคะกับการที่กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายพยายามที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยหรือว่าใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านนะคะ
เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่น มาเลเซียอินโดนีเซียเขาก็เจอปัญหาหนักกว่าเรานะครับฟิลิปปินส์รวมทั้งประเทศตะวันตกหลายประเทศอย่างที่เราเห็นที่แคนาดาในไม่นานมานี้นะครับสหรัฐอเมริกาก็แน่นอนก็คนก็รู้ดีนะครับว่ามีปัญหาเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่ากระแสของการเชื่อมโยงกันก็ห้ามไม่ค่อยได้นะครับจนกว่าเราจะคัดกรองนะครับแล้วก็จัดระบบการเข้าออกของ ผู้คนให้ดีกว่านี้ซึ่งขณะนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการจัดระบบแรงงานนะครับมีการลงทะเบียน นะครับระยะเวลาก็คงจะสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเห็นชัดนะครับว่าตัวเลขต่างๆจะเป็นยังไง แต่อีกขณะเดียวกันนะครับก็ประเทศไทยก็เป็นที่น่าสนใจนะครับของบรรดากลุ่มผู้คนในการท่องเที่ยวผู้คนเป็นมิตรเข้ามาแล้วก็อยู่สบายนะครับตรงนี้ก็คงจะต้อง อาศัยเจ้าหน้าที่ช่วยกันเฝ้าระวังซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีกำลังน้อยลงนะครับแล้วก็ ปัญหาที่ผ่านมาหลายปีก็ทำให้การพัฒนาหน่วยของเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เข้มข้น มากนักตรงขณะนี้ก็ต้องหันกลับมาฟื้นฟูความสามารถของหน่วยเหล่านี้เพื่อที่จะเฝ้าระวังให้มากขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ปณิธานคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ